รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
แบรนด์ซุปไก่สกัด วุ้นมะพร้าวชาวเกาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ
ถ้ามันยากขนาดนั้นขอเป็นหน้าที่ของฉันเอง
เฮ้ย
ค่ะคุณแม่
พบกับริเต
ไม่ชินเลยอ่ะไม่ค่อยมา
้
เฮ้ย
นี่เข้างานแล้วจะไป
คุณเจไม่ค่อยมา
มาขัดกันขนาดนี้
เอาใหม่ทั้งยวง1 2 3 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับริเต้
ซัน
แซ่บ
แซ่บ
ซ่าในรายการ
ในรายการปากว่า
ปากว่า
วันนี้เราอยู่ที่เมล
สลัด
การ์เด้น
เมโลการ์เด้นวันนี้เรามากับกิจกรรมนะครับปากว่ามือถึง
นี่
Beauty Workshop
งั้นเราไปเลยดีกว่าเวิร์ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสิ
อย่าเพิ่งไปสิขอโชดะก่อนได้ไหม
โชดา
โบโชดะ
โอ้ยิ่งโบโชดะยิ่งต้องไป
ผ่านผ่านผ่าน
ไปเลยดีกว่า
ผ่าน
อย่าเพิ่งไปครับฟังก่อนดิ
ไม่ก็ถ่ายคนเดียว
อันนี้มันเป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยฮะ
โบ นานๆทีอ่ะคุณผู้ชมทางบ้านเขาก็จะได้มาเราก็ต้องต้อนรับขับสู้เขา
อะไร
เราก็ต้องให้เวลา
เดี๋ยวค่อยไปต้อนรับไง
มาโบโช
เขาเพียงพอ
เขามานั่งรอตั้งแต่ตี
ดะอยู่
5 เลยไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยตรงนี้เนี่ยมีความรู้และสนุกด้วยตลกด้วยตลกด้วย
ไม่แต่พูดถึงอ่ะก็น่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราแคร์คุณผู้ชมคุณผู้ชมอดทนฟังเรื่องของโบนิดนึง
เรื่องที่ผมเอามาเสนอในโบโชดานี้เป็นกฎหมายแปลกๆทั่วโลก ที่อิสราเอลเนี่ยกฎหมายแปลกๆก็คือเขาห้ามนำหมีไปชายหาด
ห้ามนำหมีไปชายหาด
หมีไปชายหาด
ปกติก็ไม่เอาหมีไปชายหาดอยู่แล้วไง
ใช่ดิปกติใครจะเลี้ยงหมีแต่ว่าเขาบอกว่าประเทศนี้ใครที่เลี้ยงหมีห้ามนำไปชายหาด
ไม่โบ
อะ
คือต่อยพี่เลี้ยงหมี พี่ก็ไม่เอาไปใช่ไหม
<laughs> ก็ใช่ไงนี่มันถึงแปลกไง
อ๋อแต่พี่ว่าประเทศเขาอะคงแบบเหมือนเลี้ยงหมีเหมือนหมาเนื้อออกมาก็เลยห้ามที่เพราะว่าไม่งั้นเขาจะไม่ห้ามหรอกจริง
อ๋อ เป็น ได้อย่างหนึ่งด้วยที่อิสราเอลเนี่ยคนขี่จักรยานเนี่ย
อ้าว
ๆจ้ะ
ต้องมีใบขับขี่เหมือนคนขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะ
อ่ะอันนี้เห็นด้วยควรจะ
อันนี้ถือว่าแปลกนะ
จ้ะ
ส่วนที่เยอรมันเนี่ยคนห้ามสวมหน้ากากเล่นๆกันนะไอ้พวกหน้ากากผีหน้ากากมดเอ็กอะไรเงี้ย
หน้ากากอะไร ห้ามเหรอฮะ
ห้ามใส่ถ้าใส่นี่ถือว่าผิดกฎหมาย
เฮ้ย
แล้วก็ถือว่าหมอนเนี่ยหมอนที่เราไว้หนุนนอนเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธได้นะ
เฮ้ยจริงดิ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ก็ถือเป็นกฎหมาย
เอาไว้ตีไง
เอาไว้กดเอาไว้กดนะหายใจ
กด
กดหน้าปิด
ไม่ออก
ไปชั้นไปชั้นน่ะ ไปชั้นไปชั้นไปชั้นน่ะ
เสียชีวิตได้อย่างนั้นน่ะมาที่เดนมาร์กกันด้วย
เดนมาร์ก
เดนมาร์กนี่เขาบอกว่าใครห้ามสตาร์ทรถถ้ามีคนอยู่ใต้ท้องรถ
เฮ้ย
อ้าวแล้วใครจะอยู่ใต้ท้องรถ
ไม่ว่า ไม่ในประเทศไทยก็ห้ามไหม
ใช่ก็แปลกมันจะตั้งทำไมใครจะไปอยู่ใต้ท้องรถ
ไม่หรือว่าตอนซ่อมรถอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อหมายถึงว่าในอู่กำลังซ่อมรถ
อาจจะอะไรแบบนี้
อยู่
ใช่เขาบอกมันอันตรายมันอันตรายขอมาที่อิตาลีมั้ง
เออ นี่อิตาลี
อิตาลีโอ้ยชอบไปประเทศนี้
อิตาลีเนี่ยเจ๊ไปลำบากเลยถ้าเจ๊อยากแต่งหญิงที่นู่นไม่ได้เลยนะ
ทำไม
ทำไม
ผู้ชายห้ามใส่กระโปรงเป็นมิสเตอร์เนี่ยห้ามใส่กระโปรง
โอเค
ถือว่าผิดกฎหมาย
ฉันต้องทำตามกฎหมาย
อ๋อ
มาที่ฝรั่งเศส ชอบปกติคนจะเลี้ยงแต่หมา บางบ้านเลี้ยงหมูถ้าเลี้ยงหมูปุ๊บห้ามตั้งชื่อว่านโปเลียน
อ๋อเหรอ
อ๋อมันเป็นล้อ
เด็ดขาด
เพราะเขาถือว่าเป็นแบบคนที่เขานับถือเป็นบุคคล
เลียนไม่ได้
อ๋อเป็น
อ่ะอันนี้เข้าใจ
สำคัญของเขาไปที่
อ๋อ
North Carolina
เอ้
หมากับแมวเนี่ยห้ามเอามาทะเลาะห้ามกัดกันนะถ้ากัดกันเนี่ยเจ้าของเนี่ยโดน
บอกคนหรือบอกหมาแมว
เว้ย
บอกเจ้าของบอกเจ้าของ
อย่างนี้บอกกับอ้นก็กัดกันที่นั่นไม่ได้
ไม่ได้
คือผมเป็นแมวใช่ไหม
เป็นหมา
พี่เป็นหมาเองจบไหม
เอายอมเหรอ
เออ
เพราะฉะนั้นไปเนี่ยใครที่เลี้ยงสุนัขหรือเลี้ยงแมวเนี่ยต้องระวังมันทะเลาะกันทะเลาะกันมีโทษตามกฎหมายนะครับผมเนี่ยมันเป็นกฎแปลกๆที่ต้องศึกษาไว้เวลาไปเที่ยวประเทศ
หมาแมวอะสิ
เออก็ดีก็ดีก็ดี
ตามที่ประเทศเหล่านี้นะ
เออป้าเวิร์กช็อปกันเลยป้า
เดี๋ยว ก็โอเคนะ
เออ
ดู
พร้อม
ได้เลยฉันร้อนฉันไปก่อน
อ่ะ Beauty Workshop Beauty Workshop
ไปเลย
ไป
แหมยืนรับแอร์อยู่ตั้งนาน
เข้ามาคุณผู้ชม นี่ไงภายในบริเวณเวิร์กช็อปของเราในวันนี้
เย้
กับ
คุณ
นี่
ขอบคุณบิดเฟสต้าก่อน
ขอบคุณบีเฟสตา
บีเฟสจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการในวันนี้
แล้ว แขกรับเชิญของเราก็อยู่ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
แขกรับเชิญของเราน้ำหวาน
เหมือนกันคุณใหม่เจริญรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องน้ำ
พี่
หวาน
สวัสดี
หวาน
สวัสดีค่ะ
ครับน้ำหวานคร
สวัสดีค่
เหมือนมาก
ับ
ะ
นี่เดี๋ยวก่อนเราแนะนำผู้เชี่ยวชาญก่อน
ค่ะ
อ๋อมาแนะนำเลยนะครับพี่นกจากบาจารีคลินิกครับ
เย้
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น ก
บ
พี่นก
วันนี้จะมาช่วยวิเคราะห์ผิวหน้าของพวกเราทุกๆคนที่อยู่
ใช่
ดีมาก
บริเวณนี้
เลขหนึ่งท่านด้วยครับพี่จอยจากบีเฟสต้าครับผม
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บนี่เรามาอัปเดตผลงานกันก่อน
อย่าไปงี้เอา
ค่ะ
เพราะว่าเราก็เห็นผลงานว่าเดินทางกันบ่อยช่วงนี้ตาม IG ทำอะไรกันอยู่บ้างตอนนี้
ช่วงนี้ทำรายการค่ะก็จะมี3แบบเลยคือรายการที่เป็นธุรกิจเป็นท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแบบว่ามีรายการอะไรบ้างนะ
ครับ
ก็คือ
นี่
รายการบ้าน
แล้วเมื่อไหร่จะร้องเพลง
ซาซ่าแล้วซาซ่
แดนซ์อยากดู
ซาซ่ามารว
า
ร้องทุกวันร้องในใจตลอดแต่ยังไม่มีงาน
มกันนะ
อ้าว
จ้า
เดี๋ยวไม่แล้วซาซ่าไม่กลับมารวมกันแล้วเหรอ
หวาน เราต้องไม่พูดความจริงสิ
คือแก้วเนี่ยค่ะแก้วเขาไปอเมริกาเพราะฉะนั้นในเวลาที่จะมีงานจ้างมาเนี่ยคนไม่ครบพอคนไม่ครบเสร็จเราก็ต้องแบบว่า
ตัวแทนตัวแทน
ร้องไม่ได้เพราะ
เขาเต้นได้ทุก
ไม่
step เลยนะ
มันมีปัญหาพี่อ้อนก็คือแก้วเนี่ยจะเป็นเสียงนำส่วนหวานเนี่ยเป็นคนเต้นพี่พีมาเป็นคน
ตัวแทน
entertain
อ่าฮะ
ขาดนักร้องแล้วเราจะร้องกันยังไง
อ๋อเหลือแต่คนเต้นกับ
นี่ไง
ก็เหลือแต่คนเต้นกับ
entertain
นี่ไงยืมแก้วตรงนี้
entertain
ได้ร้อง
แต่เจอ
เลยค่ะ
ได้หมด
แล้ววันนี้
เพลงทาทายังเพลงซาซ่าร้องได้หมด
โอ้โห
แบบไม่ต้องซ้อม
ได้เพราะเราออกเทปยุคเดียวกันนะ
ฝืดคอขึ้นมาเลยนี่เดี๋ยวเราคุยกันต่อแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกับการวิเคราะห์ผิวกันดีกว่า
ใช่เพราะวันนี้เป็นเวิร์กช็อป
ดีค่ะ
ตอนนี้เนาะก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ย
คือช่วงนี้หน้าแพ้ง่ายค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในความควบคุมของแพทย์
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะไม่ใช้ของหมอหมดเลยค่ะ
อ๋อจะเป็นคนผิวมันเนาะใช่แต่ก็
ใช่ค่ะมันมาก
T-zone บริเวณบางส่วนก็เป็นคนผิวแห้งนะคะก็อยากจะแนะนำว่าเวลาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ล้างหน้าเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่
ค่ะ
เหมาะกับสภาพผิวหน้านะคะ
ก็คือเป็นผิวผสมได้ค่ะ
ใช่ก็อาจจะเน้นในเรื่องของการมี cleansing ด้วยแล้วก็ผสมในเรื่องของการบำรุงผิวด้วยไปในตัว
อือหือ
พี่นกกดไปฟังแล้ว
พี่น้องดูให้อ้นนิดนึง
ดูให้หน่อยเดี๋ยวครับ
อ่ะ
พี่นก
ค่ะ
พูดดีๆนะคะ
เอาเปิด
เชิญครับตรงนั้น
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
พี่อ้อนมายืนเลยเราจะได้ดู
พี่นกพูดดีๆนะคะ
เม่อกี้ผิวมัน
ระเบิดคลินิกืพี่เลยนะคะพี่วิเคราะห์ด้วยตาเปล่าอย่างนี้เลยเหรอคะ
ยังค่ะ ไม่อันนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดวิเคราะห์โดยละเอียดเนี่ยก็คือจะต้องเป็นการใช้เครื่อง
อื
เนาะแต่อันนี้ก็คือขออนุญาตวิเคราะห์
ม
พื้น
คร่าวๆนะ
ค่ะ
ฐาน
คะแล้วก็
อ๋อเมาส์ด้วยตาเปล่าอย่างนี้เลย
<laughs> ใช่แล้วถ้าเกิดแบบอยากละเอียดก็เดี๋ยวแวะไปที่คลินิกเลย
อ๋อโอเคโอเค ไปที่คลินิก นี่ไงต้อนลูกค้าเข้าไปในคลินิกแต่ว่าถ้าจะละเอียดแล้วก็ไปที่ตรงนั้นอ่ะ
อ่า
นำบัตรครับนำบัตร
ขอบคุณ
ผู้ช่วยผู้ช่วย
คุณ ฉัตรวีรยานะคะ
ฉัตรวิริยาค่ะ ก็
เนาะฮะ
ครับ
เป็นคนผิวแห้ง
จริง
เนาะ
ดูแล้วมีสามี
แล้วก็ใน
แก่ด้วย
ขาดการบำรุง
บำรุงตลอด
ไม่ค่อยทาครีมหรือเปล่า
หยุด บำรุงตลอด
คุณหมออย่าเถียงคุณหมอ
ไม่ใช่คุณนกต้องฟังคนอื่นด้วยว่าแต่คุณนกก่อนที่คุณนกจะพูดว่าขาดบำรุงตลอดแต่ผิวมันแห้งไงพี่นกนึกออกมา
ใช่
อาจจะมีหลายปัจจัยที่ทำให้แห้ง
ใช่ทีนี้ก็ต้องใช้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวเนาะอย่างเงี้ยผิวแห้งอย่างก็ต้องใช้เป็นตัวที่มันมีมอยเจอไรเซอร์เยอะๆใช่ประมาณนั้น
ใช้เจลบี
เจลบีไปใช้กัน
ประมาณนั้น
เพราะว่าแห้งมากจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ การบำรุงผิวแห้งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือหลังจากเราเจอมลภาวะทั้งวันแล้ว สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการบำรุงตอนคืนทีนี้ก็มันจะมีครีมในเรื่องของส่วนผสมพวกคอลลาเจน
ให้คุณนกนี่ช่วยดูแลผิวหน้า
ได้ค่ะได้ปาล์มนะคะผิวมันค่ะนะคะ น้องไฟผิวผสมค่ะของน้องเฟรมตะกี้ผสมเนาะก็จะผิวผสมค่ะของน้องเฟรมของน้องปุ๊กเป็นผิวผสม เนาะส่วนน้องเชฟ คนนี้ก็มันค่ะคนที่ผิวมันนะคะจะต้องพยายามเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็เหมาะกับสภาพผิวหน้าทั้งในเรื่องของการ cleansing นะคะการดูแล อย่างการดูแลเนี่ยครีมหรืออะไรเงี้ยก็สำคัญสำหรับคนผิวมันเน้นในเรื่องของการ เลี่ยงครีมที่มันมีมอยเจอไรเซอร์เยอะๆนะคะมันจะเป็นการดีเพราะว่ามันจะไม่ทำให้เกิดสิวส่วนคนผิวผสมนะคะมันจะเป็น T-zone เพราะฉะนั้นอาจจะใช้ได้2อย่างอาจจะเป็นในเรื่องของเจลหรือว่าเซรั่มก็ได้นะคะมันจะช่วยในเรื่องความชุ่มชื้นและก็เขาจะเข้าไปช่วยสร้างคอลลาเจนกับอิลาสตินใต้ผิวให้ด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณพี่นกด้วยซึ่งวันนี้เป็นตัวแทนนะครับมาจากปัจจรีคลินิกนะครับวันนี้มาเอา gift voucher มาฝากพวกเราทุกๆคนด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณปัจจรีคลินิก
ขอบคุณมากค่ะ
ช่วงหน้าเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำความสะอาดหน้ากันกับเฟสต้ากันนะฮะ
มีของมาให้น้ำหวานด้วย
ขอบคุณค่ะพี่โม
วุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยชื่นใจใครๆก็ชอบครับ เดี๋ยว
สนับสนุนโดย
คิทแคท ยาสีฟันเซนโซไดน์
ข้ามมาถึง Beauty Workshop
นี่เปลี่ยนเสื้อเพื่อการทำความสะอาดใบหน้า
ใช่ คุณผู้ชมจะต้องเห็นเราใน character ต่าง
เราเชิญผู้รู้มาสอนเราดีกว่าวันนี้มาสอนวิธีการเช็ดหน้าทำความสะอาดใบหน้า
ให้มันถูกต้อง
เพราะบางทีเราเช็ดเราไม่รู้ไงว่าเราเช็ดตรงไหนก่อน
ต้องเลือกให้เหมาะกับผิวหน้าเราด้วย
ยังไงโบ
ขอเชิญครับพี่จอยรัติการจากบีเฟสต้าครับ
คุณจอยสวัสดีครับให้น้ำหวานเนอะเป็นแบบว่าเป็นโมเดลของเราก่อนหวานก็เป็นผิวผสม
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการดูแลผิวตั้งแต่เราเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการล้างเครื่องสำอางอะค่ะจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะอย่างของคุณน้ำหวานเนี่ยผิวผสมใช่ไหมคะก็แนะนำให้เป็นตัวสีเขียวนะคะก็จะเป็นสูตรซีบัมนะคะตัวนี้จะ ช่วยลดกระชับรูขุมขนได้ด้วยนะคะ
อ๋อคือแต่ละสีเนี่ยก็คือเหมาะกับสภาพผิวแต่ละสภาพผิว
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นหวานบอกว่าหวานเป็นคนที่แพ้ง่ายแพ้น้ำน่าจะเป็นมีสูตรอื่นด้วยเห็น
มีไหมคะ
มีแนะนำไหมคะ
ก็จริงๆของบีเฟต้าค่ะทุกตัวเนี่ยเป็นสูตรสำหรับผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีสีไม่มีน้ำหอมนะคะ ไม่มีสารกันเสียแล้วก็ไม่มีพาราเบน
สมมติถ้าเกิดว่าเราจะทำความสะอาดหน้า
ค่ะ
หลังจากที่บอกว่ามีเครื่องสำอางเต็มหน้า ต้องเริ่มจากจุดไหนอะไรยังไง
ก็ของ b i f e t a Cleansing Water นะคะ ก็มีทั้งหมด 4 สูตรนะคะ
ครับ
ตามสภาพผิวตัวแรกนะคะจะเป็น b i f e t a Cleansing Lotion Sebum นะคะก็ตัวนี้มันจะเขียนอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ ว่าสำหรับผิวผสมผิวมันนะคะ แล้วก็ตัวที่ 2 นะคะ ตัวนี้ตัว Bright Up นะคะ เพื่อผิวกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้เนี่ยลบเครื่องสำอางแล้วเนี่ยก็ยังช่วยในการผลัดเซลล์ผิวด้วยนะคะ ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้ cleansing moist นะคะ ตัวนี้ก็สำหรับผิวธรรมดาผิวแห้งนะคะ ตัวนี้พอเราเช็ดเมคอัพเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ มันจะมีสารบำรุงที่ให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ
โอ้อันนี้เราเลยผิว
และตัวสุดท้ายนะคะก็ตัวนี้นะคะบิเฟต้า cleansing lotion Enrich นะคะ ตัวนี้มีส่วนผสมของ Q10 นะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งแล้วก็ต้องการการบำรุงเป็นพิเศษ ตัวนี้ก็ Q10 ช่วยให้ผิวยืดหยุ่น
ตามที่วิเคราะห์ผิวหน้าไว้แล้วเนี่ยก็ลองค่อยๆเช็ดค่อยๆลบของตัวเองดูนะครับ
หยิบใช้ให้เหมาะกับสภาพ
จะได้ปรึกษาพี่จอยได้ด้วยว่าเอ้ยทำถูกหรือเปล่า ต้องลบส่วนไหนก่อน ลบยังไงให้สะอาดหรือว่าใช้ยังไง คือเขาใช้จริงๆน่ะใช้น้อยมากเลยนะ
อ๋อไม่ต้องใช้เยอะไม่ใช่ตัว
ไม่เปลือง
ไม่ใช่
ค่ะ
บางคนกดอย่างบ้าคลั่ง
ใช้ประจำดี
ขอบคุณพี่จอยที่ส่งอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาปี 2 ปี 3 ปีที่ส่งให้พวกเราใช้อย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ก่อน
มีการให้ประกอบกัน
ครับผมเริ่มไปเลยค่ะแล้วคุยกับหวานไปด้วย
ได้เลยค่ะ
ปกติหวานทำงานเยอะ
ค่ะพี่เอก
แล้วเวลาหวานกลับไปบ้านนี่ล้างหน้ายังไงบ้าง
คือต้องเริ่มมาจากว่าทุกวันเนี่ยไม่เคยมีแต่งหน้าน้อย
หลายขั้นตอนไหมหลายขั้นตอน
หลายขั้นตอนแล้วมันจะต้องมีช่วงเติมระหว่างวันด้วยค่ะคือบางทีแต่งเสร็จปุ๊บเติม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 แล้วมันยิ่งหนาหนาหนา
พอกขึ้นไปเรื่อยๆ
พอพอกขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็พอเวลาล้างเนี่ยใช้เวลานานมากกว่าจะล้างสะอาด
แต่วิธีที่สำคัญที่สุดอะคือวิธีการทำความสะอาดผิว
จริง
สำคัญกว่าที่จะบำรุงอีกนะ เพราะมันต้องให้สะอาดไปหมดอ่ะ
คือถ้าทำความสะอาดไม่ดีบำรุงมันก็ไม่ถึง
อ่ะเราได้เรียนรู้นะฮะการล้างหน้าอย่างถูกวิธีแล้วนะฮะขอบคุณคุณจอยด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
และบอกเลยว่า b i f e s t a ใจดีนะฮะ b i f e s t a Cleansing Water นะฮะมอบให้กับทุกคนนำกลับไปใช้ที่บ้านด้วย
เดี๋ยวนะ
อะไรฮะคุณออน
คำถามเดียวแล้วจะไม่รบกวนอีกเลย
ว่า
ทั้งหมดนี้คือคนเดิมที่เห็นเมื่อกี้ใช่ไหม
แล้วสำหรับหวานนะครับผมวันนี้แล้วก็มีนี่มามอบให้ด้วยนี่เสียวฟันอย่าทนขอบคุณยาสีฟันเซนโซไดยาสีฟันที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำครับผม ครับเดี๋ยวทีให้
ฝากพี่โบไว้
ยังไม่หมดเพราะตอนนี้จะพักกันแล้วใช่ไหมจะพักกันแล้วจะพักกันแล้ว
จะพักแล้วจะพักแล้วจะพักแล้ว
คิดจะพักคิดถึงอะไร
คิดถึง
ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวทีให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
อ่ะช่วงหน้ายังกลับมาเวิร์กช็อปกันต่อจะเป็นเรื่องราวอะไรตอนนี้พักสักครู่
เรื่องของความสวยความงามนะครับบางทีต้องอ่านฉลากให้เป็นนะครับ เรื่องของผิวในวันนี้นะครับ complexion หรือว่า skin นั่นเองนะครับ ผิวนะครับ ก็วิธีการเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับผิวของคุณ คุณจะต้องรู้ว่าผิวของคุณเป็นแบบไหนนะครับ อย่างเช่น dry skin ก็คือผิวแห้งนะครับ sensitive skin ผิวที่ sensitive นั่นเองนะครับ หรือว่าจะเป็น normal skin คือผิวที่เป็นผิวปกติ หรืออาจจะเป็น combination skin ก็ได้นะครับ ก็คือบอกว่ามันเฉพาะตรง T zone นะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยแห้งก็เป็น combination skin นั่นเองครับ
สนับสนุนโดย
บีเฟสตา เป๊ปซี่กับเล
กลับเข้ามาคุยกันต่อคุยกับน้ำหวานต่อ
ค่ะ
ตอนนี้หาเวลาไปออกกำลังกายด้วย
ใช่ค่ะพี่เอกเพราะว่ารู้สึกว่าเราเป็นคน enjoy eating เพราะฉะนั้นเนี่ยพออายุเริ่มมากขึ้นเนี่ยเริ่มแบบ enjoy ได้ไม่มากถ้าไม่ออกกำลัง ก็จะซื้อเครื่องเล่นที่บ้าน ซื้อมีทุกอย่างทุกอย่าง
ทุกยวง
ทุกอย่าง
อย่าแซวแขก
อย่าแซวแขก
มีทุกอย่าง
ทุกอย่าง
มีแบบว่าเล่นโยคะมีอะไรบ้าง
และโยคะหนูไปฝึกที่ไหนหรือ
ที่บ้านค่ะ
ให้คุณครูมาสอน
คุณแม่ค่ะ คุณแม่สอนค่ะ
เฮ้ย
เพราะว่าคุณแม่เล่นโยคะเก่งมากแล้วคุณแม่ก็จะเคี่ยวเข็น
นี่คือแบบ
ชอบกินมากจนเปิดธุรกิจ เปิดขายไอศกรีม
ใช่ค่ะ เป็นไอศกรีมอยู่ที่เพลินวานพาณิชย์ที่ SQ1 แล้วก็เป็นไอติมไทยๆอะไรเงี้ย
ชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร
ไอติมปากหวานค่ะ
ไอติมปากหวาน
อ๋อเหมือนไอติมแบบไอติมโบราณอย่างนี้หรอ มีหลายหลายรสชาติ
มีหลายรสชาติค่ะ อย่างช่วงเนี้ยเป็นถ้าเป็น seasonal อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นทุเรียน
อันไหนมาก็เอาอันนั้น
แต่ว่านอกนั้นก็จะมีอีกที่ทุกคนแบบทานกันชาเย็นนมเย็นมะพร้าวอะไรอร่อยมาก
ชื่นใจเนอะร้อนๆ
ใช่
อยากกินนมเย็นหน่อยนมเย็น
เราต้องไม่บิดอย่างนี้ค่ะ
ยังมีอะไรที่อยากจะทำอีกไหมฮะนอกจากนี้เพราะเห็นหวานทำทุกอย่างแล้วอะ
ช่วงนี้อะค่ะ ช่วงนี้ทำสบู่ด้วย คือคุณแม่อีกคือทุกอย่างเริ่มจากคุณแม่ คุณแม่เขาไปเรียนกับครูฝรั่งมา แล้วก็พอกลับมาทำที่บ้านเนี่ยเยอะเนี่ยเหมือนเขาทำทีมันต้องทำเยอะ เขาก็ตัดมันขนมเลยน่ารัก เราก็เหมือนเริ่มจากถ่ายรูปส่งให้เพื่อนดู เพื่อนก็บอกว่าขายสิขายเลย
เออดี
ก็เลยเหมือนเพิ่งเริ่มค่ะ
ชื่อแบรนด์ว่าอะไรสบู่
See you in Bath ค่ะ
แล้วจะซื้อยังไงซื้อ IG
ซื้อใน IG ค่ะ ซื้อใน IG
ตามเข้าไปได้
ใช่ค่ะ See you in Bath ค่ะ
อ๋อ See you in Bath เลย
จะบอกว่าหวานนะมีหวานใจแล้วนะ
ค่ะ
เออ
หวานนี่ไงตอนนี้หวานใจเป็นเพศอะไรแล้วสิ
ก็เป็นเรื่อยๆค่ะเป็นคน
ไปเรื่อย
เป็นเพื่อน
เป็นคนน่ารัก
เป็นเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทน่ารัก
นานยังคบกันนานยังจ๊ะ
ก็สักพักแล้วค่ะ
สักพักนี่กี่ปี
ก็
หลายอยู่นะ
10 ปี
โอ้ยนี่จริงจังนะ
แล้วก็เรื่อยๆเป็นคนน่ารักมาก
โอ้แล้ว
เขาจะเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยพูดน้อยค่ะพูดน้อยปล่อยให้หวานพูดอยู่คนเดียวหวานชอบตรงนี้
ในช่วงเอกกี้ขยี้แขกนะฮะ
ค่ะ
เราจะถามน้ำหวานว่าให้เล่าช่วงวัยใสที่ฮอตที่สุด ตอนที่มีแต่คนลุมล้อม
หวานเล่า
ค่ะก็สมัยวัยใส
ช่วงฮอต
เหมือนเมื่อ 5 ปีที่แล้วก็เป็นช่วงเด็ก
จริงๆ ตอนนี้ก็ฮอตนะ
คนช่วงที่คนมารุมจีบเยอะที่สุดกี่คน
ไม่มี เชื่อไหมไม่มีหวานไม่เคยมีคนมาจีบแต่เวลาจะมีคนมาจีบก็คือสมมติอย่างโรงเรียนเนี่ยจะมีงานแฟร์แล้วก็แบบวัฒนาแฟร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหวานก็เพิ่งรู้ตัวว่าแบบเหมือนเราอ่ะเป็นคนชอบค้าขาย
จริง
ก็เลยทำกับเพื่อนเอาแบบชื่ออะไรนะดำๆอะค่ะ
คืออะไรฮะ
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยดำ
แล้วก็มีหนุ่มๆมาซื้อ หวานก็ด้วยความที่ว่าโก่งราคา หวานบอกว่าถ้าอยากให้แบบว่ามีการตักให้ป้อนให้อะไรอย่างเงี้ยหวานคิดจากถ้วยละ 25 บาท 250
โอ้ย
ถ้า
หวานก็พูดไปใช่ค่ะ ก็จะมี
เขาเอาซื้อไหม
ก็มีบ้างค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยฉันก็ฮอตเหมือนกัน
ฮอตนะเนี่ยเออ
แล้วก็แอบไปหัวเราะอยู่คนเดียวข้างหลัง ได้เงินเยอะแยะเลย
ดีใจ
ชอบมาก
แล้วเขาซื้อเยอะมั้ยตัว210เขาก็ยอมซื้อใช่ไหม
ค่ะหวานบอกหวานป้อนคำเดียวแล้วก็เหมือนส่งให้ในปากแล้วโยนโยนอ่ะไปไปไปได้แล้วให้คนอื่นใช่ค่ะเราก็ได้ตังค์
ลองเป็นพี่ใช้เงื่อนไขนี้สิ มันจะมีใครมากินใช่ไหม
จ่าย210ไม่ต้องมายุ่งขอ
เหนื่อยก็จะเป็นเด็กหนุ่มๆต่างโรงเรียนที่มางานแฟร์
โบพูดดีอ่ะ
สลิดสลิดสลิด
โบ
อร่อยซอยท่าที่
โปรโมท
มี tie-in
สั่งเลยสั่งวันนี้กินวันไหนพี่อ้น
สั่งจานนี้กินกับจานหน้า
เอาจานหน้า
เอาวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะฮะที่มาร่วมเวิร์กช็อปกับเรานะฮะแล้วก็มาพูดคุยกับเรื่องราว
ค่ะ
เรียกว่าเป็นส่วนตัวส่วนตัวของเขานะฮะน้องน้ำหวานค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
เรามี gift set มอบให้ด้วย
วันนี้ต้องบอกก่อนน้อง ๆ ที่มา Beauty Workshop กับเราเนี่ย ได้ gift set จาก b f e s t a ทุกคนเลยนะครับผม
และน้ำหวานก็ได้ gift set ด้วย
ขอบคุณค่ะนี่
b f e s t a ครับผม
บีเฟสต้า Cleansing Water สูตรใหม่นะฮะ เพิ่มพลังลบ makeup หน้าสะอาดใสเปล่งประกายกว่าเดิมค่ะ
ใช่แล้วนะ
อ่ะมอบนี้ด้วยนะครับเป๊ปซี่กับเลรสชาติความสนุกสุขทั้งครอบครัวครับผม
วันนี้บอกเลยว่าฟินมากคุ้มมาก ได้ทุกอย่างเลย
นี่
นั่งได้ในรถเลย
ชวนไปเที่ยวด้วยเรามีกิจกรรมเป๊ปซี่กับเลร่วมกับสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมซอน
เอาเราไปเที่ยวด้วย
Meet and Greet โซนแซ่บสับซ่าปากว่ามือถึงตอนรสชาติความสนุกสุขทั้งครอบครัวกับเป๊ปซี่และเล ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวกลุ่มเพื่อนซี้หรือพี่น้อง รวมตัวได้ 3-4 คน ร่วมสนุกไป Meet and Greet กับครอบครัวเจเจตริน กันที่สวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมโซนพัทยา เพียงโพสต์ภาพการทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีเป๊ปซี่และเลอยู่ในภาพพร้อมคำบรรยาย มาที่ Facebook เป๊ปซี่ไทย ตั้งแต่วันนี้ถึง 11 กรกฎาคม สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ เล และสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมโซน
วันนี้ขอบคุณนะฮะผู้ร่วมเวิร์กช็อปทั้ง 10 ท่านด้วยครับ
เย้ขอบคุณค่ะ
เวิร์กช็อปกันต่อนะฮะในสัปดาห์หน้า เราจะไปสอนทุกท่านเนี่ยกับการแต่งหน้านะฮะซึ่งรับรองว่าทุกท่านจะต้องเปลี่ยนเลย
ขอบคุณเมลอนการ์เด้นนะฮะที่เอื้อเฟื้อสถานที่น่ารักน่ารักให้เรามาถ่ายรายการกันนะครับผม
ใช่แล้วฮะขอบคุณผู้สนับสนุนที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆในวันนี้ด้วยนะครับ อย่างผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใบหน้า b i f e s t a นะครับ Cleansing Water
โอ้โห
ติดตามตอนต่อไปกับเวิร์กช็อปสนุกๆ กับช่างแบบ makeup ที่ทำให้
ครับผม
ใบหน้าสวยๆ ของดาราไทยดังระดับโลกมาแล้ว
ใช่
ในสัปดาห์หน้านะครับ พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ ทุกวันเสาร์9โมงช่อง 3 SD กับรายการ
ปากว่ามือถือ
ทำพวกอาหารใต้อะไรพวกนี้บ้างเหรอ
ครัวปากหวาน
ฉันอยู่เดี่ยวๆก็อยู่ยากอยู่แล้วให้ใครทับลายฉันอีกล่ะ
ครัวปากหวาน
อร่อย
รัว
ครัวปากหวานอร่อยซอยปากถี่ ปากกับเท้ามันต่างกันเลย
อันนี้หยุดพูดถึงธุรกิจของฉันได้ไหม